สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอีกแล้วนะครับ คันนี้สวยมากนะ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เป็นตัว ZVGS ปี 2012 นะคันนี้ราคาเบาๆเลย 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น มาดูมาชมนะครับ งามอีหลีคันนี้ใครที่หาอยู่นะครับ มาเลยรีบมาเนี่ยสาวก D-Max นะ ได้คันนี้ไปคุ้มจริงๆ 200,000 กว่าบาทนะครับ สวยสุดๆนะ มาดูส่วนหน้านะครับ ฝากระโปรงเดิม กระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิม กันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้ได้เครื่องยนต์ 2.5 เป็นตัว ZVGS ประหยัดน้ำมันทนทานนะ ผมบอกเลยตัวนี้รุ่นนี้ของ D-Max นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานคันนี้นะ เบิ้งเอาเนี่ยยกสูงนะคันนี้ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับล้อแม็กนี่ดูเลยเบิ้งเอาเราอัปเกรดนะ ตัวนี้นะครับล้อแม็กของศูนย์ Isuzu แต่เราอัปเกรดเป็นของโฉม All New ตัวใหม่เลยนะนี่ใส่ให้อย่างงามนะครับงามโพดงามโพเลยคันนี้ดูเอานะใครชอบสีดำถูกโฉลกกับสีดำนี่รีบมาจับจองคันนี้จริงๆ 200,000 กว่าบาทนะเนี่ย 200,000 กว่าบาทนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพนี้ราคานี้คุ้มผมบอกเลยคุ้มนะเนี่ยถามกันมาเยอะนะครับเนี่ย D-Max นะหามาให้แล้วนะครับฝ้าวมาเอาเด้อมาเนี่ยรถมีแล้วนะครับ เหลือแต่คนมาซื้อ <laughs> ที่ถามไว้นะรีบมานะ ที่ถามกันไว้นะมีรถแล้วนะครับ มาเอาบาทที่นี่มาเอานี่นะอ่ะต่อไปนะครับ มาดูสภาพรายละเอียดทีละส่วนที่สำคัญนะ นี่นะครับ แคปเปิดได้นะ ขึ้นลงสะดวกสบายยกสูงโรงงานนะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ 2.5 เป็นตัว ZVGS นี่นะ สวยมากสวยมากนะครับ ได้สีดำใครชอบสีดำถูกโฉลกกับสีดำนะครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของไว้ก่อนได้เลยเนี่ยนะครับ งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ป้าดรถไหมเบิ้งเอานะครับนี่ นะดูสภาพภายในนะครับ สภาพภายในนะ ภายในเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะครับ สะอาดสวยงามเลยนี่ ลายผ้าเดิมๆนะครับ ขอบตะเข็บเดิมนะนี่ ขอบตะเข็บเดิมเดี๋ยวดูตำหนินิดนึง <laughs> มีตำหนินิดนึงเดี๋ยวเราแก้งานให้นะ เดี๋ยวเราเก็บเราแก้งานให้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราเก็บแก้ให้นะ ส่วนตรงนี้นิดเดียวนะครับ รถเราเพิ่งเข้ามา แต่นี่อันนี้คือเบาะเดิมๆมาแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะ เบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานดูเลขไมล์หน่อยนะ โฟกัสนิดนึงนะครับ เลขไมล์อันนี้แผ่นฟิล์มมันจะมี รอยๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะเนี่ยแผ่นฟิล์มเดิมนะ ไมล์203,000นะ ไมล์แท้203,000นะครับ คันนี้ D-Max All New ปี 2012 คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาว เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดน้ำมันทนทานเนี่ยผมบอกเลย ตัวนี้รุ่นนี้ของ D-Max นะ ประหยัดเนี่ยประหยัดแท้แน่นอนนะครับ งามงามคันเนี่ยสวย 200,000 กว่าบาทนะครับได้สภาพนี้ได้สีดำได้เครื่องยนต์ 2.5 นะมาดูแผงประตูนี่นะครับเบิ้งเอานี่ไหมแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูต่อไปเบิ้งเอาป้านี่เบิ้งนะครับมาเบิ้งน้ำกันเบาะแคปเนี่ย เบาะเดิมนะนี่เบาะเดิมนะเบาะหนังสีดำนะครับของเดิมโรงงานเลยพนักพิงเดิมฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานนะสะอาดเลยระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติพุ่นนะพุงอึงตึงแจ้งจางปางสบายใจหายห่วงนะครับ มาต่อไปมาดูส่วนนี้ สติกเกอร์เนี่ยนะครับประตูแคบขวาเดิมนะดูน็อตบัตรที่นี่จุดขายเลยนะครับจุดขายเบิ้งเอาน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคิงอยู่อิงติ้งคือแบบนี้นะครับใครไม่เคยเห็นน็อตอยู่อิงติ้งให้มาดูที่นี่ที่ขอนแก่นนะย้ำนะที่ขอนแก่นเด้อผมอยู่ขอนแก่นนะครับอย่าไปเบิ้งหมองอื่น <laughs> น็อตเดิมไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดนะครับเนี่ยนี่คือความเดิมนะความเดิม ทีละส่วนกันเลยดูทีละส่วนที่สำคัญนะครับต่อไปมาดูส่วนนี้ นี่ขอบประตูนะครับดูเลยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเดิมรถเดิมดูง่ายนะบอกเลย <laughs> รถเดิมดูง่ายดูเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้สบายใจเลยนะไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับนี่เด้อเนี่ยต้องมีนะผมย้ำเลยส่วนต่างๆชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์นะครับให้ดูเม็ดอาร์คนะให้ดูเม็ดอาร์คเลยนะเหมือนพระนะครับขอเกาะกระแสหน่อยตอนนี้ <laughs> กำลังเป็นกระแสเลยนะพระแท้ดูรอยตัดพระแท้ดูตัวตัดนะครับเนี่ยรถเหมือนกันนะรถเดิมให้ดูเม็ดอาร์คนะครับรถเดิมๆให้ดูเม็ดอาร์คเป็นหลักเลยนะเนี่ยมาต่อไปนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับนี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะส่วนนี้เป็นส่วนหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันเลยผมบอกให้อีหลีนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 นะครับได้เครื่องเนี่ยเครื่อง VGS Turbo นะตัวนี้นะเครื่อง VGS Turbo ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยเครื่องตัวนี้บล็อกนี้ของ D-Max นะครับมาดูเนี่ย มาดูสภาพเครื่องเบื้องเอานั่นไหมเครื่องแห้งๆนะแห้งๆเนี่ยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยนะครับ ให้ดูจุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะเนี่ยดูสภาพเครื่องนะเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเครื่องดีคันนี้การันตีให้เลยอ่ะต่อไปมาดูส่วนนี้ส่วนหน้านะครับเพจเดิมนะเพจเดิมเพจ D-Max นะเพจ Isuzu ให้สังเกตตรงนี้นะสีชมพูแต้มหัวหมุดนะครับต้องมีสีชมพูแต้มหัวหมุดนะรูปดูปลายน็อตด้านล่างนะครับรูปดูเลยนะจะเรียบเนียนมือนะคานหน้านะครับอ่ะเนี่ยไล่ไปเลยเม็ดอาร์คเนี่ยดูนะเม็ดอาร์คเดิมคมๆเลยอยู่เดิมคงสภาพน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้ดูเลยนี่นะครับอยู่อิงติ้งนะนี่คือสภาพอยู่อิงติ้งเด้อผู้ใดอยากเห็นนะครับใครไม่เคยเห็นให้มาดูที่ขอนแก่นนะผมย้ำนะต้องมาดูที่ขอนแก่นเด้ออย่าไปเบิ้งหมองเอื้อนเด้ออีพ่ออีแม่ ถ้าเป็นที่อื่นมิจฉาชีพนะย้ำนะมิจฉาชีพนะครับจ่าอ๊อฟศิลาต้องอยู่ที่ขอนแก่นที่เดียวเท่านั้นนะครับหม้อน้ำเดิมโรงงานสติกเกอร์เดิมอยู่ครบทุกชิ้นเนี่ยดูฟองน้ำเดิมนะครับเนี่ย D-Max ฟองน้ำจะอยู่ด้านหน้านะให้สังเกตเนี่ย D-Max นะเนี่ยบาร์โค้ดยังอยู่นะแผ่นกระดาษบางๆเนี่ยเบิ้งเอารถนะครับ เนี่ยแผ่นบางๆอย่างเงี้ยยังอยู่นะไม่หลุดขาดหายไปไหนเลยนะครับนี่คือความเดิมนะคานหน้าเดิมน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยดูเลยนะครับเดิมคันเนี่ยการันตีความเดิมดูเม็ดอาร์คเลยนะครับเนี่ยเดิมทุกจุดนะครับดูขา ขาฝั่งขวาเนี่ยขาคานหน้าตัว R คมๆนะครับ นี่ของเดิมโรงงานแก้มขวานะครับแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมเลยคันนี้สวยมากนะครับงามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยโอ้ยฝ่ามาเอานะครับดูเลยนี่นะน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนิดนึงนะครับอันนี้ให้ข้อมูลที่เป็นจริงเพราะว่ารถสีดำนะรถสีดำนะครับมีริ้วรอยแล้วก็เก็บสีเก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อยเนี่ยแผ่นกันความร้อนเดิมขอบตะเข็บเดิมนะครับเบิ้งเอานี่ขอบยางนี่เห็นไหมฝั่งขวาตัว R เนี่ยยังอยู่นะเนี่ยสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คดูนะเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดลูกศรเดิมนะครับดูจุดเล็กๆอย่างนี้นะรถยนต์ความเดิมให้ดูเม็ดอาร์คนะให้ดูเม็ดอาร์คนะ <laughs> สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับขอบดวงเอาเนี่ยขอบฝั่งซ้ายตัว L ของเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยดูนะถ้าเป็นพระให้ดูตัวตัดนะครับเป็นพระนี่ให้ดูตัวตัด <laughs> รถให้ดูเม็ดอาร์คเด้อเอามาเบิ้งมาเนี่ยนะครับเนี่ยน็อตเดิมฝาเดิมนะครับแต่ถอดเก็บสีนะอันนี้แจ้งรายงานข้อมูลนะนี่การันตีให้นะครับรับประกันให้ว่าเดิมนะแต่ถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับต่อไป ติดเครื่องด้วยนะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนี่ของเราให้ดูข้อมูลอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้จริงๆนะครับ ส่วนไหนที่สำคัญเราให้ดูครบทุกจุดพวกนะป้าโทษ สตาร์ทตึมสตาร์ทตึมครับพี่พ่อแม่ข่อยปุ้ยนี่ไหมเครื่องไหม แน่นตึ๊บครับแน่นตึ๊บ คักแน่คักแน่นะครับเบิ้งเอาบาเนี่ย นี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องอยู่นะ ฟังเสียงเครื่องเลยนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 2.5 ได้เครื่อง VGS Turbo นะตัวนี้รุ่นนี้ผมบอกเลยประหยัดน้ำมันทนทานมากของ D-Max นะครับอ่ะมาตรวจสอบเครื่องยนต์นะ ดึงตรงนี้นะเนี่ยตรวจสอบเครื่องยนต์ให้ดึงตรงนี้นะครับดึงแส้ขึ้นมาเนี่ยดึงขึ้นมาเลย ดูเลยนะครับไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะรับประกันการันตีเครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันทนทานราคา 200,000 กว่าบาทได้ D-Max All New ตัวยกสูงนะคันนี้ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับใช้งานยาวๆผมบอกเลยคันนี้นะใช้จนลูกบวชอีหลีผู้ใดบ่มีลูกซ้ายกับพุ่นนะฮอดหลานฮอดเหลนบวชพุ่นละ <laughs> นะมาต่อไปนะครับมาดู กระบะเนี่ยจะพลาดไม่ได้นะ ขอบกระบะเนี่ยส่องเข้าไปนะครับเบิ่งเอานี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะดูเม็ดอาร์คนะครับชิ้นส่วนต่างๆให้ดูเม็ดอาร์คนะถ้าเป็นพระให้ดูตัวตัดพวนแล้ว <laughs> ป่านเพิ่นเล่นพระได้เดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าวนะครับเบิ้งนี่แชสซีนะครับพูน่ะป้อเหลี่ยมมองมองอยู่นี่ไหม <laughs> แชสซีแม่งามคักงามเนี่ยอีพอยแม่พูน่ะไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผูไม่มีก่อนเลยนะครับแชสซีสวยมากคันนี้ป้อทัวเหลี่ยมว่าเป็นหน่วยบักโม <laughs> เอานะครับมาต่อไปมาดูเนี่ยล้อแม็กนะครับพูน่ะ นี่ล้อแม็กศูนย์ของ Isuzu นะเนี่ยล้อแม็กตัวนี้เป็นโฉมเป็น ตัวของ D-Max All New ตัวใหม่เลยนะเนี่ยตัวใหม่แต่เราอัปเกรดใส่ให้อย่างงามนะครับเนี่ยล้อแม็กดูเลยขอบ 18 นะขอบ 18ซีรีส์นะครับ 255/60 มีปียางไหมหาปียางให้ดูก่อนนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อจะไม่มีปียางแต่ไม่เป็นไรเราดูดอกยางร่องยางนะเนี่ยเบิ่งเอานี่ไหม 80% นะ 80% เลยนี่ดอกยางใช้งานอีกยาวๆนะครับได้ล้อแม็กชุดนี้คุ้มนะเป็นโฉมของ All New ตัวใหม่เลยนะครับใส่ให้อย่างงามอีหลีพูดอ่ะเบิ้งแชสซีป่ะนี่นะ นี่ดูแชสซีช่วงล่างนะครับแชสซีเดิมสวยดูเลขแชสซีด้วยผู้ช่วย ผู้ใดสิออกไปแท้งหวยแท้งเบอร์นะครับเบิ้งเอาโลดนั่นพูดอ่ะคมกิ๊บเลยนะครับเลขแชสซีเดิมๆนี่ สบายใจหายห่วงนะครับคันนี้สวยมาก พร้อมใช้งานซื้อไปนี่ใช้งานได้เลยพร้อมเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคันนี้สวยจริงๆได้สีดำเนอะ ใครชอบสีดำหาสีดำเนี่ยมานะไม่ผิดหวังแน่นอนได้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับตัวนี้นะ มาดูส่วนท้ายบาทที่นี่เบิ่งเอานี่นะฝาท้ายเดิมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัว Z นะ Z Zebra เครื่อง VGS นะ VGS Turbo นะครับกล้องหลังโรงงานผุนได้เนี่ยมีให้พร้อมเลยเนี่ยตัวกล้องหลังเนี่ยนะครับกล้องหลังจากโรงงานติดมาจากโรงงานพร้อมกับรถเลยกันชนท้ายมีครบนะครับมาดู เนี่ย กระบะแม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์สวยนะ ไม่มีแตกไม่มียุบนะไม่มีร่องรอยการบรรทุกนะครับนี่เบิ้งเอานะถ้าบรรทุกหนักนี่แตกหมดแล้วนะกระบะแม็กไลเนอร์ดูเลยนะครับมาต่อไปมาดูส่วนนี้ ขอบกระบะนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมด้วยนี่เบิ้งเอาเด้อเนี่ยขอบนอกขอบในเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบหมดเลยนะฝาท้ายของ D-Max จะไม่มีตัวอักษรนะให้สังเกตนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมไม่มีตัว L ตัว R ไม่ใช่นะครับD-Max เนี่ยจะไม่มีนะไม่มีปั๊มไว้เหมือนวีโก้นะ มาดูฝั่งซ้ายขอบกระบะนะครับนี่เบิ้งเอานะ กระบะนะครับนี่กระบะ ตะเข็บเดิมนะตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมก็ยังอยู่แต่ว่ามีการเก็บสีนะครับเพราะว่ารถสีดำเราแจ้งรายงานนะครับเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยนะรถสีดำเห็นริ้วรอยง่ายเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะยังอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมเนี่ย ฝาท้ายเดิมนี่นะครับมาดูลอนกระบะบาที่นี่ป๊าดเนี่ยเบิ้งเอาเบิ้งเอาพูดอ่ะนะครับเบิ้ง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 ซอยผู้ขาเด้อบ่นี่ ล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับคุณแม่ป้า <laughs> ยาวอาดลาดอาดลาดอาดลาดเลยพูดอะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมไม่มีซอดนะ ไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยพื้นกระบะนี่อีหลีนะครับ อ้าวต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับ สายมุดทั้งมุดลงไปปะเนี่ยเฮาพูดอะว่ามันกุดกี <laughs> ดูยางอะไรนะครับ ยางอะไรล้ออะไรมีให้พร้อมเด้อ ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยงามเลยคันนี้นะครับ ป๊าทัวรถนี่ไหมสภาพนี้นะ ผมบอกเลยคุ้มนะครับ คุ้ม ราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ยได้ D-Max All New ยกสูงนะ ตัวยกสูงได้เนี่ยบ่แม่นตัวเตี้ยได้เนี่ยเด้อ แคปเปิดได้อีกตั้งหากขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ มาต่อไปมาดูนี่ ขอบกระบะซ้ายนะครับ นี่ขอบกระบะนะตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเนี่ยนะกระบะเดิมนะ แต่ก็มีการเก็บสีอันนี้เราแจ้งเรารายงานนะครับรถสีดำนะรถสีดำผมเก็บสีให้ทุกคันอยู่แล้วแหละนะเรื่องงานสีไม่อยากให้ไปกังวลไม่อยากให้ซีเรียสนะครับ เพราะว่ารถมือสองนะมีการใช้งานมาก็จะมีริ้วรอยขูดขีดนะครับ ยิ่งเป็นสีดำเนี่ยเห็นง่ายเห็นชัดเลยนะ ผมเอารถมาซื้อรถมาเนี่ยผมเก็บให้เลยให้สวยงามเลยนะไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องงานสี แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมนะคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา5 สปีดเบาะนะภายในเบาะเดิมนี่เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเดิมไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับ แต่จุดไหนที่ มีตำหนิเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้นะไม่ต้องกังวลนะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำนี่สะอาดสวยงามพนักพิงเดิมนี่เบิ่งเอาบัดนี้ สติกเกอร์นะครับเบิ่งได้นี่เด้อเนี่ยสติกเกอร์แผ่นกระดาษเนี่ยนะยังอยู่นะอยู่เดิมคงสภาพนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยดูน็อตแต่ละตัวไม่ตีงคิงนี่คือไม่ติงคิงคืออยู่อิงติ้งอยู่แบบนี้นะครับ คืออยู่อิงติ้งนะ เนี่ยไม่ขยับเลยนะครับ ต้องมาดูนะ ใครไม่รู้จักใครไม่เคยเห็นนะ ผมย้ำนะ ต้องมาดูที่ขอนแก่นเด้อห้ามไปเบิ้งมองอื่น <laughs> ถ้าไปดูที่จันทบุรีเนี่ยไม่เห็นนะ เห็นแต่โจรนะ <laughs> ไปลูกพี่ไป <laughs> เม็ดอาร์คดูนะเนี่ยเม็ดอาร์คขอบนะครับรอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับนี่ไหมป๊าดเดิมอีหลีครับเนี่ยนะครับ เนี่ยให้ดูเม็ดอาร์คผมย้ำผม แนะนำตลอดนะรถเนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะ ดูเม็ดอาร์คเป็นหลักเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสบายใจได้นะครับ นะมุดดูใต้ท้องด้วยบาทที่นี่เบิ่งเอานะครับ เห็นไหม นี่แชสซีนะครับแชสซีเดิมสวย ไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนคันนี้สวยมากประหยัดน้ำมันผม ว่าตัวนี้นะของ D-Max เนี่ยประหยัดจริงๆการันตีเลยความประหยัดเนี่ยทนทานด้วย ภาษีนะครับ ภาษีกรกฎาคม69 ปีหน้าผุนเด้อนี่เด้อใช้งานข้ามปีกันเลยนี่ภาษีนะ ใช้งานยาวๆถึงข้ามปีเป็นปีหน้าเลยนะครับ สบายใจ หลังคาสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับ เสาอากาศกลางด้านหน้า นี่คือสภาพนะครับที่เราพาดูพาชม D-Max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.5 นะ ยกสูงโรงงาน ปี 2012 ราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนี่เด้อเฝ้ามาเอาผู้ใดหานะ ใครที่หา All New นะ หา D-Max All New อยู่ ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาท คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะนะ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้ ย้ำกันอีกครั้ง จอดเทอเลอร์สูงเจินเทือนอยู่นี่เด้อโอ้ยจะเป็นงามคักงามแน่อีพออีแม่ <laughs> D-Max All New ตัว Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เครื่อง VGS Turbo นะ ตัวนี้ได้เครื่อง VGS Turbo ด้วย ปี 2012 ราคา 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ